จังได
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำในเมนูหมูกรอบแบบเร่งด่วนกันเลยจ้า
ต้มกันนะจ๊ะ ขออนุญาตใส่เกลือนะ
เมนูนี้น้องสาวก็ขอมานะจ๊ะ เราก็ตั้งกระทะเลยจ้า
ตั้งดีๆ
แล้วก็นำหมูของเราลงไปต้มนะคะ
อุ้ย
ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ นี่ เราไม่ต้องต้มให้หมูเราสุกก็ได้นะคะ เราต้มสักประมาณ สิบห้า นาที พอให้หนังหมูของเรามัน อ่า มีความนิ่มนิดนึงนะคะ มันจะได้เอามาแทงง่ายๆเนาะ และหลังจากนั้นหมูสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะนำหมูของเรามาจิ้มเลยจ้ะ จิ้มให้ทั่วเลยนะคะทุกคน จิ้มแบบเยอะๆ จิ้มแบบ ทุกอันนี้เลยนะคะ ทุกอนูของหนังหมูเลยนะคะ จิ้มแบบเยอะๆไปเลยจ้า เน้นๆค่ะ เพราะว่าจะทำให้หนังหมูกรอบของเรานั้นออกมาสวยงามนะคะ แล้วก็กรอบนะคะ กรอบเคี้ยวแบบกรุบไปเลย นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราอ่าได้จิ้มหนังหมูของเราเสร็จทั้งสองชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำส้มค่ะ เตรียมน้ำส้มไว้เลย น้ำส้มสายชู มา มันก็พูดยากจริงๆนี่ไอ้น้ำส้มเนี่ย <laughs> เนี่ยเราก็ทาน้ำส้มให้ทั่วๆนะคะ เนี่ยแล้วก็ เอาให้มันเต็มหนังหมูเลยนะคะ แช่ไว้เลยนะคะ ทั้งด้านไอ้บนและด้านล่างเลยนะคะ นี่เลย มันก็ทำ ขั้นตอนมันเยอะนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เทน้ำส้มทิ้งนะคะ แล้วเราก็มาบั้งหมูนะคะ เพื่อที่ให้หมูข้างในมันสุกง่ายนะคะ สุกแบบกรอบนะคะ นี่ บ้างแล้วก็ทำเป็นแบบอันนี้ชิ้นไว้นะคะ เวลาเราไปหั่นเนี่ย มันจะทำให้เราหั่นง่ายนะคะทุกคน นี่ อันนี้เราทำหลายครั้งแล้วนะคะ หมูกรอบ แต่วันนี้เราไม่ใช้แบบทอดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะทำแบบไหน แล้วก็ใช้เกลือมาทาทาตรงหนังหมูเลยนะคะ ทาเพื่อให้หนังหมูมันกรอบนะคะทุกคน แล้วก็ทาตรงเนื้อหมูด้วยค่ะ เพื่อให้มันมีรสชาติเวลาเรากินลงไป เคี้ยวลงไปมันจะมีรสชาติแบบเค็มนิดๆนะคะ มันจะไม่จืดนะคะ นี่แล้วก็ทารสดีค่ะ ผงผงปรุงรสลงไปนะคะ อันนี้เพิ่มความนัวค่ะ นี่ และแล้วหนังหมูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าเตาอบเลยจ้า หม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะคะ เราเอามาเข้าเตาอบเลยค่ะ วันนี้เราไม่ใช้น้ำมันทอดนะคะ น้ำมันแอบแพงเราเลิกใช้น้ำมัน มาใช้ไฟฟ้าแทน อืม ยังไง แพงเหมือนกันเนาะทุกคน อ่า เราจะตั้งอุณหภูมิไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ
ใส่แล้ว
เราตั้งไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต่อไฟไปอีก สามสิบ นาที แล้วเราก็จะกลับด้านนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมูกรอบของเรา เดี๋ยวเรามาลองชิม แล้วก็นี่มาหั่นดูนะคะทุกคน นี่คลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยจ้า นี่ โอ้โห หมูของเราดิ้นได้ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไร